สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่ได้จะมาทำเครื่องดื่มหรือว่าเมนูอะไรนะคะ วันนี้จะมาแนะนำแล้วก็แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการส่งเครื่องดื่มแบบ เดลิเวอรี่ ยังไงให้น้ำไม่หก แล้วก็ละลายช้าด้วยค่ะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ก็ยังจะไม่ทราบหรือว่าทราบแล้วก็สามารถช่วยแนะนำคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เราก็แค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ ซึ่งหลายคนก็อาจจะทำอยู่แล้วหรือไม่ก็มีวิธีที่ดีกว่านี้ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ แต่วันนี้เราก็จะมาแชร์วิธีการของเราเองนะคะ หลายคนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการส่ง เดลิเวอรี่ ต่างๆ หรือแม้กระทั่งการส่งเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูเครื่องดื่มเย็นหรือว่าแบบปั่น ซึ่งแบบเย็นส่วนมากทุกคนทำส่งก็ต้องแยกน้ำกับน้ำแข็งอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นเมนูปั่นล่ะคะ หรือเมนูเย็นที่บางเมนูหรือว่าลูกค้าไม่ต้องการแยกน้ำแข็ง หรือไปส่งในระยะทางไม่ไกลไม่อยากจะแยกน้ำแข็ง แล้วจะทำยังไงให้น้ำไม่หก เวลามีออเดอร์หลายๆแก้วอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตัวเองก็เคยมีประสบการณ์การส่งเองเหมือนกันค่ะ ส่งทีเดียวหลายๆแก้ว สิบกว่าแก้ว ยี่สิบแก้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วนี้ส่งเองก็ต้องขี่มอไซค์ไปเพราะว่าระยะทางไม่ไกล แล้วทีเนี้ยลูกค้าก็ไม่ต้องการแยกน้ำแข็งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกว่าจะไปถึงหรือบางแก้ว น้ำก็กระชอกหกออกมาจากบริเวณรูของฝาแก้วอะค่ะ แล้วบางทีนะคะ ขอบของแก้วเขาก็จะดันกันขึ้นมาทำให้ฝาแก้วเปิดแล้วก็น้ำก็หกออกมาค่ะ และวิธีการส่ง เดลิเวอรี่ ที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการแยกน้ำกับน้ำแข็งค่ะ เพื่อที่จะทำให้น้ำของเราไม่หก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้รสชาติของน้ำของเรายังเหมือนเดิมนะคะ และวันนี้เราก็จะมาแนะนำแล้วก็สาธิตให้ดูด้วยนะคะ เราก็ได้เตรียมน้ำมาแล้วนะคะ ก็คือน้ำชาเย็นหรือว่าชาไทยนะคะ อยู่ในแก้วนี้ค่ะ วิธีการแยกน้ำกับน้ำแข็งนะคะ ก็คือเราจะเอาน้ำชาของเราเนี่ยค่ะ ใส่ถุงนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นขวดก็ได้นะคะ ก็แบบนี้ค่ะ ถ้าเลือกที่จะใส่ขวดก็ต้นทุนอาจจะสูงเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะใส่ถุงหรือว่าใส่ขวด แต่วันนี้เราจะทำใส่ถุงให้ดูนะคะ ก็จะเทน้ำชาใส่ถุงเลยนะคะ ขนาดถุงก็เลือกใช้ตามชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะรัดถุงด้วยหนังยางเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ และในส่วนของน้ำแข็งนะคะ เราก็จะใส่แก้วไปเลยค่ะ ก็จะตักน้ำแข็งใส่แก้วให้เต็มๆแก้วหน่อยนะคะ ให้เขาเต็มขึ้นมาบนฝาเลยค่ะ เผื่อน้ำแข็งเขาจะละลายนะคะ หรือใครจะตักน้ำแข็งใส่ถุงก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยค่ะ แต่ว่าที่เราทำเราก็จะทำแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาใส่ถุงหิ้วเลยค่ะ ทั้งน้ำที่อยู่ในถุงแล้วก็แก้วน้ำแข็งของเราค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ น้ำของเราก็จะไม่หกแล้วนะคะ แล้วก็รสชาติของน้ำก็ยังคงที่นะคะ เวลาทานก็ให้ลูกค้าไปแกะ แล้วก็เทใส่แก้วน้ำแข็งได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมบอกลูกค้าเทน้ำที่อยู่ในแก้วน้ำแข็งทิ้งด้วยนะคะ ก่อนจะเทน้ำชาลงในแก้วค่ะ เพราะว่าน้ำแข็งเขาก็จะมีละลายบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมบอกลูกค้าด้วยนะคะ และวิธีต่อไปนะคะ ก็คือวิธีที่ไม่แยกน้ำแข็งนะคะ แล้วก็แบบปั่นค่ะ ทำยังไงให้น้ำไม่หกแล้วก็ละลายช้าค่ะ วันนี้เราก็ได้เตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำที่เราทำคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปนี้ให้ดูเลยค่ะสำหรับเมนูที่ไม่แยกน้ำแข็งนะคะ และเป็นการส่ง เดลิเวอรี่ ที่ดีที่สุดที่ทำให้น้ำไม่หกก็คือการซีลฝาเลยค่ะ แต่ว่ามันก็มีปัญหาตรงที่ว่าบางร้านก็ไม่ได้มีเครื่องซีลฝาใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะมีวิธีมาแนะนำอีกค่ะ สาเหตุส่วนมากที่ทำให้น้ำหกใช่ไหมคะ ก็จะมาจากฝาโดมแบบนี้ค่ะ เขาจะมีรูบนฝาค่อนข้างที่จะใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็จะทำให้น้ำมันหกออกมาตรง ตรงบริเวณฝาแบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือบริเวณขอบแก้วนะคะ คือขอบแก้วระหว่างแก้วกับฝาค่ะ บางทีนะคะ แก้วบางยี่ห้อ ฝาบางยี่ห้อ คือเวลาปิดแล้วคือปิดไม่สนิทนะคะ ทำให้น้ำมีน้ำซึมออกมานะคะ เพราะว่าเวลาผ่านไปสักพักนะคะ น้ำแข็งของเราก็จะละลายเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้น้ำอ่ะมีการซึมออกมาบริเวณขอบแก้วอะค่ะ แล้วก็บริเวณส่วนของรูของฝานะคะ วันนี้เราก็จะมีวิธีการมาแนะนำนะคะ ทำยังไงไม่ให้น้ำหกออกมานะคะ วิธีแรกนะคะ เราก็จะใช้เป็นเทปใสค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะใช้เป็นเทปใสแบบนี้นะคะ แล้วก็จะตัดออกมาเลยค่ะ แล้วก็จะเอาไปแปะปิดตรงรูของฝาแก้วนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำเขา เอ่อ หกออกมาได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ปิดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถช่วยได้นะคะ เนี่ยเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครจะไม่ใช้เทปใสนะคะ ถ้าใครมีเป็นสติกเกอร์เป็นแบรนด์โลโก้ติดแก้วนะคะ ของตัวเอง ก็สามารถใช้มาแปะได้เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็แปะลงไปได้เลยนะคะ แต่ว่าแบบนี้ต้นทุนอาจจะสูงหน่อยนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องเสียต้นทุนค่าทำสติกเกอร์ใช่ไหมคะ ถ้าเทียบกับการใช้เทปใสแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองวิธีเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเขาหกออกมาจากบนฝานะคะ และอีกหนึ่งปัญหานะคะ นั่นก็คือบริเวณนี้เลยค่ะ บริเวณขอบแก้วนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาน้ำซึมออกมา เพราะว่าบางทีเราซื้อฝาซื้อแก้วมาใช่ไหมคะ คือฝากับแก้วมันปิดไม่สนิท หรือว่ามันปิดไม่แน่นนะคะ ทำให้พอเวลาผ่านไปสักพัก น้ำของเราเริ่มละลาย แล้วก็จะมีน้ำซึมออกมาไหลออกมาบริเวณนี้ ทำให้มันเลอะเทอะ มันหกเลอะเทอะค่ะ วันนี้เราก็มีวิธีแก้มาแนะนำเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เมนูปั่นก็เหมือนกันนะคะ เวลาบางทีลูกค้าสั่ง เดลิเวอรี่ เนาะ ก็ไม่สามารถแยกได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็น เป็นเมนูปั่น แล้วทีเนี้ยเมนูปั่นมันก็ต้องมีละลายบ้างเนาะ กว่าจะถึงมือลูกค้า แล้วน้ำมันก็จะชอบซึมออกมาบริเวณขอบแก้วเนาะ วันนี้เราก็มีวิธีการมาแนะนำนะคะ พร้อมทั้งแนะนำเรื่องแบบทำยังไงให้ละลายช้าด้วยนะคะสำหรับเมนูปั่นแล้วก็เมนูเย็นค่ะสำหรับเมนูปั่นตัวช่วยที่จะทำให้ละลายช้าอีกหนึ่งตัวก็คือตัวผงปั่นแล้วก็ผงสมูทตี้นะคะ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านไหนจะใส่ไม่ใส่นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้น้ำของเราละลายช้า แล้วก็เวลาส่งไกลๆก็จะทำให้น้ำปั่นของเราไม่แยกชั้นด้วยค่ะ และก็อีกหนึ่งตัวนะคะที่พอจะช่วยได้ แต่ว่าอาจจะช่วยได้ไม่มาก แต่ว่าก็พอจะช่วยได้ค่ะ นั่นก็คือการใช้ฟิล์มยืดหรือว่าพลาสติกแรปแรปอาหารนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เอ่อ จะช่วยในเรื่องของทำให้น้ำไม่หกเลอะเทอะด้วยค่ะ คิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วค่ะ สำหรับเมนูปั่น แล้วก็เมนูน้ำที่ไม่สามารถแยกน้ำแข็งได้นะคะ หรือว่าไม่อยากจะแยกน้ำแข็งนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของทำให้น้ำไม่หก แล้วก็ช่วยในการทำให้ละลายช้าด้วยนะคะ อาจจะช่วยไม่ได้มากแต่ก็พอช่วยได้นะคะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะ ก็สามารถพันได้ทั้งแก้วเลย หรือว่าจะพันสักครึ่งแก้ว หรือว่าจะพันบริเวณฝาแก้วก็ได้นะคะ เพื่อป้องกันฝาหลุดแล้วก็น้ำหกนะคะ อันนี้ช่วยได้ทั้งเรื่องกันฝาแก้วหลุดแล้วก็น้ำหกบริเวณรูบนฝาแก้วนะคะ อันนี้เราสาธิตให้ดูนะทุกคนอาจจะทำไม่สวยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะทำก็ลองทำให้สวยกว่านี้ได้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ รับรองว่าไม่หกแน่นอนค่ะ เวลาเราหิ้วไปหลายๆแก้วเนาะ แก้วเขาก็จะเอียงค่ะ รับรองว่ามันไม่หกออกมาเลอะเทอะแน่นอนค่ะ อาจจะมีหกบ้างนะคะ แต่มันก็อยู่ในบริเวณของพลาสติกแรปที่เราแรปไว้อะค่ะ เวลาจะทานนะคะ ก็ไม่ต้องแกะพลาสติกแรปออกก็ได้ค่ะ ก็ใช้หลอดเจาะรูด้านบนได้เลยนะคะ เมนูปั่นก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ก็จะแรปทั้งแก้วเลยนะคะ แก้วเมื่อกี้เราแรปเฉพาะครึ่งแก้วเนาะ แต่ว่าแนะนำให้แรปทั้งแก้วดีกว่าค่ะ เพราะว่าเขาก็จะช่วยในเรื่องของทำให้น้ำของเราละลายช้าด้วยค่ะ ก็พันหลายๆรอบหน่อยก็ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าส่งไกลๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือทำไม่ค่อยสวยนะคะทุกคน ให้เพื่อนๆไปทำให้สวยกว่านี้นะคะ อันนี้เราก็มาสาธิตวิธีทำให้ดูเฉยๆค่ะ วิธีนี้ช่วยได้นะคะ รับรองว่าน้ำไม่หกบริเวณขอบแน่นอนค่ะ แล้วก็บริเวณของรูของฝาแก้วด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นอกจากจะพันด้วยพลาสติกแรปแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถหาหนังสือพิมพ์ก็ได้ค่ะ มาพันอีกรอบนึงก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการช่วยให้เขาละลายช้าลงได้ค่ะแต่ถ้าไม่มีก็ใช้แค่วิธีนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็พอช่วยได้เหมือนกันค่ะ และอีกอย่างนะคะ พอเราทำวิธีนี้แล้วนะคะ เราสามารถเก็บไว้ในถังน้ำแข็งหรือว่าลังน้ำแข็งกล่องโฟมก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาน้ำแข็งมา กลบเขาไว้นะคะ โปะๆเขาไว้เยอะๆเลยนะคะ สามารถเก็บไว้ได้ถึง สามถึงสี่ ชั่วโมงหรือว่า ห้า ชั่วโมงเลยนะคะ อาจจะมีละลายบ้างแต่ว่ารสชาติก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะคะ ก็ยังโอเคอยู่นะคะ สามารถเก็บไว้กินได้นานเลยทีเดียวค่ะ ทั้งเมนูปั่นแล้วก็เมนูเย็นนะคะ เมนูเย็นก็อาจจะมีละลายไปบ้างนะคะ แต่รสชาติก็ไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะคะ เราก็พยายามทำให้เข้มข้นเข้าไว้นะคะ แต่ถ้าเป็นเมนูปั่นนี่สามารถเก็บรสชาติก็ยังโอเคอยู่นะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูได้นะคะ เผื่อมีลูกค้ามาสั่งหลายๆแก้วตอนเที่ยงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาบอกว่าอยากเก็บไว้กินตอนเย็น ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ค่ะ ก็เอาใส่กล่องโฟมก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาน้ำแข็งโปะไว้เยอะๆนะคะ วิธีนี้ช่วยได้ค่ะ เก็บไว้กินถึงตอนเย็นได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็เจาะใส่หลอดให้ดูแล้วนะคะ ว่ามันสามารถเจาะได้ค่ะ โดยไม่ต้องแกะพลาสติกแรปออกได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ใส่ถุงหิ้วให้ดูแล้วนะคะ เวลาเราจะหิ้วเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ต้องกลัวหกอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะเวลาเราหิ้วหลายๆแก้วใช่ไหมคะ แก้วเขาก็จะเอียงตะแคงนะคะ น้ำก็จะหกออกมานิดหน่อยประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องกลัวหกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีหลายแก้วนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เอียงเยอะนะคะ แต่ถ้าเราหิ้วทีละ สิบยี่สิบ แก้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็จะมีเอ่อน้ำไหลออกมาหกเลอะเทอะบ้างนะคะ วิธีนี้ก็ช่วยได้ค่ะ ก็ลองไปเลือกทำได้นะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการส่ง เดลิเวอรี่ นะคะ วันนี้เราก็มีมาแนะนำประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้หรือว่ามีอะไรอยากจะแนะนำนะคะ ก็สามารถแนะนำมาได้นะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ